คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบ เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ติดการพนันนะจ๊ะ รู้มือนะวัยรุ่น พร้อมแล้วก็ไป
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Cat Lucky แต่ตอนนี้เป็น Bad Lucky เพราะดวงไม่ดีดวงไม่มีเลยนะครับผมกับเกม กากนะครับผมโรม่าของค่าย Joker Gaming นะ รอบนี้ทุน หกพัน มาพิสูจน์กันว่าล็อกจริงหรือเปล่านะ แล้วเราจะไม่ bet น้อยนะ bet หนัก ไปเลยยี่สิบหมุน มาดูกันครับ วัดกันไปเลยว่า ในยี่สิบหมุนเนี่ยจะขึ้นหรือลบถ้า bet หนักมันจะเกลือเหมือนเดิมไหม หรือมันจะจ่ายหรือมันจะทอนยังไง พิสูจน์กันไปเลยครับ บอกเลยนะไม่มีอวยนะฮะ เกมกากผมก็ด่าครับ ช่องรีวิวที่จริงใจขนาดนี้ไม่มีอีกแล้ว นี่อ่ะ เออเข้าฟรีเฉย โอ้โห ผ่านไปห้าหมุนเข้าฟรีถือว่าคุ้มครับถือว่าดี บวกมาพันหกตอนนี้ ทำทรงแอคอาร์ตสมาร์ทด็อกนะ ห้าหมุนได้มา สองพันสี่ก็โอเคครับ พอไปวัดไปวา องุ่นแถวแรก ไปเลยเหลือเจ็ดหมุนที่เหลือเนี่ย ต้องเติบโตเท่านั้น บิ๊กวินมาทีเดียวผมเพ่นเลยไปเพื่อน ลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยดิตอนเนี้ย ให้สภาพมันเล่าเอาละกันนะครับท่านผู้ชมครับ เบ็ดเจ็ดร้อยห้าสิบนะ พิสูจน์กันไปเลยว่าเบ็ดหนักมันล็อกจริงหรือเปล่าไม่ได้ไหลนะครับ โลต้องลงอ่ะ โอ้โหสภาพถุยขากถุยเลย ผมบอกแล้วเกมมันกาก เบ็ดหนักมันไม่จ่าย มันไม่จ่ายโอ้โห พักเลยนะครับโรม่าสัปดาห์นี้ เหลือจะเชื่อเลยว่ะ เฮีย
ขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมไม่กวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน